สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายปักษ์ดวงภาพรวมนะคะเลขโชคลาภงานเงินความรักเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ ค่ะก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอกำลังใจด้วยนะคะถ้าใครยังไม่ได้ Subscribe กรุณา Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะค่ะดูตามชาร์ตนะชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดสิบหกพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะค่ะขออนุญาตสับไพ่เป็นตัวแทนสับไพ่ให้กับชาวพิจิกค่ะ ไพ่ตัวตนในไพ่คิงดาบนะคะ ไพ่ตำแหน่งการเงินนะคะได้ไพ่สามไม้เท้า ตำแหน่งที่สามนะคะได้ไพ่เลเวอร์ตำแหน่งที่ สี่นะได้ไพ่หนึ่งดาบค่ะ ตำแหน่งที่ห้า ได้ไพ่พระสังฆราชตำแหน่งที่หกสิบดาบ ตำแหน่งที่ เจ็ดนะคะสิบไม้ตำแหน่งที่แปดค่ะดีวิล อืมมะเร็งลัคนาซะด้วยตำแหน่งสุภานะคะ สิบถ้วยน่าจะเป็นปัญหาความรักนะเนี่ย ตำแหน่งที่ สิบนะคะราชินีเหรียญ ตำแหน่งที่ สิบเอ็ดนะคะอัศวินดาบ ตำแหน่งที่สิบ สองราชินีถ้วยค่ะ ชาวพิจิกคะอย่างน้อยอาจารย์เห็นไพ่ประจำตัวตนของคุณเนี่ยคือไพ่ราชาดาบมันแปลหนึ่งนะ การเขาเรียกว่ากล้าตัดสินใจเป็นไพ่แห่ง ความ อืม ความมีอำนาจก็ได้ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งคุณจะไม่อ่อนแออีกต่อไปนะคะไพ่ใบนี้คุณจะ รักตัวเองมากขึ้นคุณจะเข้าใจ ชีวิตมากขึ้นนะคะอาจารย์มองประมาณนี้นะคุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกกล้าตัดสินใจไม่หล่อแหละไม่อ่อนแอเหมือน ที่ผ่านมานะคะ เอ่อเพราะว่าไพ่เล็งลัคนาน่าจะมีช่วงที่ hurt hurt เสียใจมาอยู่เหมือนกันนะคะแต่ณตอนนี้ปักนี้อาจารย์มองว่าพิจิกเข้มแข็งขึ้นแล้วนะคะไพ่ตำแหน่งการเงินค่ะได้ไพ่ สามไม้เท้าสามไม้เท้ามันแปลว่ามีโอกาสเข้ามานะคะ มือในมือถือไม้เท้านะคะแล้วก็ไม้เท้ามีริบบิ้นสีแดงผูกไว้อะมันเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จชัยชนะในเรื่องของการหาเงินหารายได้ที่มีโอกาส เรื่องเงินเข้ามาโอกาส เขาเรียกว่าโอกาสในการหาเงินก็คือการทำงานนั่นแหละนะคะคุณทำธุรกิจการค้าหรือ คุณเป็นลูกน้องเขาก็แล้วแต่นะคะแต่มันแปลว่างานของคุณนั้นนำมาซึ่งเงินนะคะไพ่ใบนี้เนาะความสำเร็จเกิดขึ้นและไพ่ขยายเป็น Lover เนี่ยในตำแหน่งสหชามันแปลการเซ็นสัญญาการลงทุนร่วมหุ้นก็ได้ นะคุณอาจจะมีหุ้นส่วนหุ้นส่วน สองสาม หุ้นขึ้นไปในการที่จะทำตอนเนี้ยในเรื่องของการลงทุนอยู่ก็ได้ นะคะ Lover ยังแปลการเซ็นสัญญาการ เอ่อ เขาเรียกว่า สังคมภายนอกให้การยอมรับในความมีเสน่ห์ของคุณในความทั้งอ่อนโยนอ่อนหวานก็ได้หรือเด็ดขาดเหมือนราชาดาบคุณก็เป็นคุณรู้จังหวะจากโคนนั่นเองในการในการพูดการเจรจาการพูดคุยในการปิดจ็อบงานคุณเด็ดขาด อ่านะคุณปิดจ็อบได้อ่ะอาจารย์มองประมาณนั้นเลยนะคะชาวพิจิกอ่ะนะคะแล้วก็ไพ่ตำแหน่ง พันธุบ้านที่อยู่อาศัยมีเจ้าที่เจ้าทางบางคนก็บูชาองค์ พญานาคก็ได้นะคะอ่าเป็นรูปพญานาคนะหนึ่งดาบอืมบ้านเจ้าที่เจ้าทางมี องค์พญานาคปกปักรักษาคุณแม่ให้ระวังสุขภาพสายตาความดัน กับพอลำไส้กล้ามเนื้อนะคะอ่าอันนี้ก็ต้องระวังสุขภาพนิดนึงนะคะ เอ่อแล้วก็ใน ตำแหน่งบุตตะนะคะเป็นไพ่สังฆราชถือว่าดีนะคะใครมีบุตรแต่งงานแล้วมีครอบครัวมีบุตรบุตรดี อ่าอาจจะได้ข่าวดีในเรื่องลูกสอบเรียนต่อได้สอบเข้ามหาลัยได้หรือเป็นวัยเด็กอนุบาลหรือมัธยมก็โอเคเหมือนกันค่ะนะคะจะได้รับความรู้ดีๆเจอครูบาอาจารย์ที่ดีหรือเป็นตำแหน่งลูกน้องบริวารที่ซื่อสัตย์กับชาวพิจิกก็ได้ด้วยเหมือนกัน นะคะถ้าอยากเริ่มอะไรใหม่ๆไพ่พระสังฆราชถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะเพราะคุณเก่งคุณมีความสามารถมีคนเชื่อถือค่ะไพ่ใบนี้ส่วนตำแหน่งอริเป็นสิบดาบขยายด้วยตำแหน่งคู่ครองปัตตานีเป็นสิบไม้เนี่ยอาจารย์มองปัญหาไพ่ขยายกันเป็นดีวิลสามใบนี่ คือความเจ็บปวดน่ะ อาจารย์มองว่าคุณกับคนรักอาจจะมีปัญหากันขิงก็ราขาก็แรงต่างคนต่างไม่ยอมกันได้ด้วยนะเขาเขาเป็นดีวิลเราเป็นราชาดาบจะยอมกันซะที่ไหนเนี่ยนะคะทั้งทั้งที่ก็รักกันน่ะพอไพ่ขยายคุณเป็นราชินีถ้วยอ่ะ นะคะก็ยังมองว่าคิงกับควีนคู่กัน แต่ปัญหาจะมีเรื่องของความบาดหมางในเรื่องของมือที่สามก็ได้ นะถ้าคุณคบหากันมานานก็แปลว่ามีมือที่สามเข้ามาแทรก ชีวิตรักของคุณแต่ถ้าคุณเพิ่งคบดูใจกันไม่นานอย่างมากก็ปีเดียวระวังชาวพิจิกไปเจอรักซ้อนรักคนมีพันธะมีเจ้าของที่เขาจะเลิกกันเขาก็ยังเลิกไม่ได้นะคะเพราะสิบไม้กับดีวิลคือความผูกพันที่เหนียวแน่น นะคะ แล้วก็ในตำแหน่ง สุขภาพก็ระวังกระเพาะลำไส้ นะคะดีวิลอาจจะเป็นปัญหาเนื้องอกซีสต์นะคะอันนี้ต้องระวังนะ แล้วก็ ในตำแหน่ง สุขภาพ ไปแล้วก็เป็นตำแหน่งสุภาพผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เป็นสิบถ้วยผู้ใหญ่ดีให้การสนับสนุนนะคะ ส่วนตำแหน่ง สุภาพอย่างแปลในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็ดีครอบครัวก็สนับสนุน สอบเรียนต่อได้ถ้าใครอยากเรียนต่อสำหรับพิจิกหรือใครเดินเรื่องเอกสารก็ถือว่าจะผ่านในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเป็นต้นไปเลยนะคะไพ่มันจะช้านิดหนึ่ง แล้วก็ในตำแหน่งกรรมการงานถามว่ามั่นคงไหม มั่นคงค่ะเพราะเป็นไพ่ราชินีเหรียญนั่งบัลลังก์ คุณยังมีความสามารถเห็นไหมคุณเป็นราชาดาบตำแหน่งการงานคุณเป็นราชินีเหรียญคุณอาจจะเลื่อนขั้นเป็นตำแหน่งหัวหน้าเขาละ นะคะโดดเด่นในเรื่องของการงานค่ะการลงทุนใหม่ๆก็ทำได้ที่มีไพ่หนึ่งดาบขยายไพ่พระสังฆราชในตำแหน่งลาภะโชคลาภจากเลขทะเบียนรถ ได้โชคลาภที่จะได้เดินทางได้ด้วยนะคะแล้วก็ตำแหน่งสรุปเป็นราชินีถ้วยถือว่าสมบูรณ์แบบ ดวงดีเพอร์เฟกต์ปักนี้นะคะดีทุกด้านนะคะ โอเคค่ะเรามาดูเลขโชคลาภกันนะคะ ได้เลขห้าแปด อุ้ยเงินขึ้นเต็มเลยเนาะห้าสองห้าแปดนะคะแล้วก็เลขที่ควรมองอีกก็คือเลข เลขสามนะคะสามห้าแปด สามห้าสองอะไรประมาณนี้เลขโชคลาภของชาวพิจิกนะคะอาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ